โดนห้าสิบหกเจาะจนโบ๋ แล้วให้ห้าสิบสองโอ มันก็ไม่ใช่นะครับ <laughs>
ข้อเสียของคนน่ารักคือมักจะเล่นเกมกาก อากำลังสี่ สี่กำลังดี สี่สามที สี่ทีร้องอ้าอ้า <laughs> ยิงกูล้ม กูไม่ว่า อย่าเต้นท่า กูไม่ชอบ
อยากใส่ข้าวหัวแล้วเขาไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วกูก็เก๊กท่าหนึ่งฝากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง
จะไม่ทำดีให้รู้สึกรัก แต่จะเย็ดหนักๆให้รู้สึกดี กินส้มตำมันอาจจะร้อนท้อง เปลี่ยนมากินพี่ไหมน้อง ทั้งร้อนทั้งเสียว <laughs>